ครับผมตอนนี้พี่เป็นผู้โชคดีได้รับ iPhone ครับพี่ ยินดีด้วยครับผม นี่นะครับผม เป็น iPhone นะครับ อันนี้ยังไม่แกะกล่องนะ ตามสูตรเราเลยนะครับ วันนี้ใครที่ดูอยู่นะครับ ช่วยเป็นพยานให้เราด้วยเราแจกกันนะ
เป็นพยานเป็นพยาน
โอเคผมให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ ดูจำนวนคนพี่นะครับ เยอะมากคุณชม คุณดู
เยอะเยอะเยอะเป็นพันพัน
อันนี้นี่มาจาก ทั่วประเทศ
เป็นพันพัน
ดูผมจะควักให้ผมจะเพื่อให้มันเกิดความโปร่งใสที่สุดนะ เพราะวันนี้เราอยากจะแจกจริงๆครับ โอเค
เดี๋ยวผมจับเองแล้วกัน
อ่ะ
เดี๋ยวผมกวนหน่อยกวนหน่อย
กวนหน่อยคุณกวนหน่อยคุณ โอเคแดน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 
โอเค วพงศ์นะครับเดี๋ยวเราลองโทรดูก่อน
สวัสดีครับพี่
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับพี่วิศวพงศ์ปะครับ
ใช่ครับ
ผมโทรมาจาก GPNE Thailand นะครับ ตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่ครับพี่ ตอนนี้พี่ไปติดหลอด LED มาใช่ไหมครับพี่ ที่ร้านซับเจริญใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับผม ตอนนี้พี่เป็นผู้โชคดีได้รับ iPhone ครับพี่ ยินดีด้วยครับผม
พี่เขาติดรถรุ่นอะไรมา
แล้วติดรถรุ่นอะไรไปครับพี่
ด้านซีวิคครับ
Honda Civic อ๋อ
อ๋อซีวิกเพิ่งไปติดมาวันที่30ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
โอ้โชคดีมากเลยนะเอางี้เดี๋ยวผมติดต่อไปที่ตัวแทนจำหน่ายแล้วเดี๋ยวให้เขานัดวันเวลาเข้าไปรับของรางวัลนะกันพี่
โอ้ยินดีด้วย
โอเคได้ครับ
โอเคยินดีด้วยนะครับได้ของiPhone เครื่องที่3ไป
ใช่
เดี๋ยวเราเอาไปแจกให้
ครับผมนะฮะ
เนาะ โอเคถ้างั้นก็ไม่มีอะไรแล้ว
โอเค เนาะโอเคครับผมนะฮะก็
แค่มาแค่นี้แหละนะครับเป็นสักขีพยานอัปเดตตัวแทนจำหน่ายนิดนึงเรามีล่าสุด
136 ที่นะครับ ใครอยู่ย่านไหนอยากจะสอบถามผ่านไลน์ก็ถามได้เลยนะ ขอบคุณมากนะครับทุกคนนะฮะที่ติดตามชมนะครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงติดตามกันด้วยครับว่า
ครับผม
LED GPNE จะแจกให้กับที่ไหนนะครับในที่ที่ 4ครับ
โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ